สวัสดีครับพี่พี่ท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพระบ้านผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่พี่ใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผม ส่วนในไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าสำหรับ อี พี นี้ลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่อาจจะเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะพี่นะ นี่องค์นี้ครับผมนี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์พอขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สามร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครายการที่สองนี่ สมเด็จ หลังยันนะพี่นะนี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแครายการที่สองครับผมองค์นี้ นี่ครับ นี่ นี่ เป็นสมเด็จหลังยันหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคนะพี่นะ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนี่ รายการที่สามครับผมเป็นเหรียญเสมา หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำครับผม นี่ รายการที่สามแล้วพี่นะ นี่ครับนี่รายการที่สาม สองร้อยบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นปิดตาเนื้อตะกั่วนะพี่นะเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นทางปู่เอี่ยมวัดโคนอนหรือเปล่าแต่พิมพ์เหมือนเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมด้านหลังเนี่ยเห็นไหม วัดโคนอนหรือเปล่านะพี่นะเนี่ยเขาตอกไว้แบบเนี้ย เนี่ย นะครับ เนี่ยเป็นเนื้อตะกั่วแบบนี้นะพี่นะ เนี่ย นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สี่ ต่อไปเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์รายการที่ห้านี่เหรียญรัชกาลที่ห้านะพี่นะนี่ รายการที่ห้าครับผมเหรียญนี้ ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมรายการที่หก นี่เหรียญหลวงพ่อเดิมแต่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญปีสองห้าห้าสามนะนี่ นี่เป็นเหรียญปีพศสองห้าห้าสามนี่ครับ รายการที่หกครับผมเหรียญนี้ ปีสองห้าห้าสามนะพี่นะ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่หก ต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ดครับผมนี่จะเป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อคูณนะพี่นะ นี่เหรียญหลวงพ่อคูณ ปีหนึ่งเจ็ดครับผมรุ่นพิเศษปีหนึ่งเจ็ดรายการที่เจ็ดนะพี่นะ องค์นี้ นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะพี่นะ นี่ปี สองห้าหนึ่งเจ็ดครับผมนี่ เหรียญนี้รายการที่เจ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สวงรายการที่แปดนี่ เหรียญหลวงปู่สวง นะครับ รุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินครับผมนี่ นี่ รายการที่แปดครับผมสองร้อยบาทครับผมนี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เก้านี่ องค์นี้จะได้แบบว่าเป็นรอยหูแบบนี้นะเนี่ย เนี่ย ธรรมชาติเลยนะพี่นะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยรอยเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้ นะครับนี่ รูแบบนี้เลยนะนะเนี่ย นะครับด้านหลังจะเป็นรูแบบนี้เลยนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่เก้า ต่อไปเป็นพระอุปคุต รายการที่สิบ นี่ พระอุปคุต นะครับรายการที่สิบครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงครับผม นี่ รายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะพี่นะ นะครับ ปีสองห้าสี่ห้านะพี่นะ นี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสองครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นเหรียญหัวจงรายการที่สิบสามครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นพระสมเด็จพระเกศรายการที่สิบสี่ครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระปิดตาหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบครับผมนี่ รายการที่สิบห้าครับผม นี่พระปิดตาหลวงพ่อปาน วัดบางกระสอบนะพี่นะ นี่ นี่ครับไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะเนี่ย หลวงพ่อปานวัดบางกระสอบครับผมสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนี่องค์นี้เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นกิ่งอ่าหลวงพ่อทบนะเป็นกิ่งเพชรกับหลวงพ่อทบครับผมนี่ รายการที่ สิบห้านะพี่นะ กิ่งเพชรกับหลวงพ่อทบครับผม นี่รายการที่สิบห้านะครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่กิ่งยังดังอยู่นะพี่นะสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรายการที่สิบหก แป๊บหนึ่งนะพี่นะ พอดีกล้อง ไม่ค่อยโฟกัสเลยปีสองพันห้าร้อยนะพี่นะ นี่ นี่ นี่ครับนี่ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผมสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมรายการที่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นพิเศษรายการที่สิบแปดครับผม ไม่ใช่รายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะในรายการที่สิบแปด ช่วงเช้าต้องขอไปด้วยนะพี่นะอันนี้รายการที่สิบแปดนะพี่นะนี่ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านี่เหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นพิเศษ นี่เหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นพิเศษนะพี่นะ ครับรายการที่ สิบเก้าครับผมเหรียญนี้สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเก้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่ยี่สิบครับผม เหรียญหลวงพ่อโสธร นะครับ รายการที่ ยี่สิบครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อเอีย รุ่นพิเศษนะพี่นะนี่ นี่ครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระรอดรายการที่ยี่สิบสองครับผมนี่ เป็นพระรอด รายการที่ยี่สิบสองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรายการที่ยี่สิบสามเขาจะเรียกเหรียญเม็ดแตงหรือเปล่านะ เนี่ยครับเป็นเหรียญเล็กๆนะนะ เนี่ย ออกวัดป่าหนองลมนะพี่นะนี่ปีสองห้าห้าเก้าครับผมนี่ ผมว่าเขาน่าน่าจะเรียกว่าเหรียญเม็ดแตงนะเนี่ยเหรียญเล็กๆแบบนี้เลยสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนเล็กๆเหมือนกันครับผมในเหรียญไอ้ล็อกเก็ตนี้รายการที่ยี่สิบสี่นี่ล็อกเก็ตเก่าๆแบบนี้นะนี่ ล็อกเก็ตเก่าๆแบบนี้นี่รายการที่ ยี่สิบสี่ครับผม นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระแก้วมรกตในรายการที่ยี่สิบห้า นี่พระแก้วมรกต นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นพระหูยานรายการที่ยี่สิบหกครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบแปดครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเก้าครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมเป็นพระปิดตารายการที่สามสิบครับผม นี่พระปิดตาทาง วัดห้วยจระเข้นะพี่นะนี่ รายการที่สามสิบครับผมองค์นี้ นะครับ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ